รวมพลังหน้ากากขาวจังหวัดฉะเชิงเทราสู้สู้สู้
ประเทศไทยเรามันไม่ใช่ ระบอบของคนใดคนหนึ่งที่จะมาหากินกับชาติบ้านเมือง โดยใช้ คน อีกกลุ่มหนึ่ง มา ทำร้ายคนอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนอย่างในต่างประเทศที่ตัวอย่างเขามีมาแล้ว ประเทศไทยมันไม่ใช่ของทักษิณคนเดียวแต่มันเป็นของ ประชาชนผู้ยากไร้ทั้งหลายทักษิณใช้นโยบายในการที่ว่า โอดควร ข้ามควรแต่ตัวเองโกหก ในหัวใจอยู่ตลอดเวลาใช้เล่ห์เพทุบาย ทุกๆอย่างเพื่อจะหลอกลวงประชาชน ส่วนใหญ่ให้เข้าใจว่าทักษิณเป็นคนดี แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เช่นนั้น
สวัสดีครับชาวหน้ากากขาวทุกท่านทุกจังหวัด ทุกประเทศนะครับเราขอเป็นกำลังใจกับหน้ากากขาวทุกๆท่านเลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทุกคนทำเพื่อบ้านเมืองของเราทำเพื่อในหลวงของเราทำเพื่อ ชาติของเราเพราะฉะนั้น ขอส่งกำลังใจให้กับหน้ากากขาวทุกๆท่านนะครับ สำหรับ วันนี้หน้ากากขาวที่ฉะเชิงเทราก็ฝนโปรยปลายมานิดหน่อยนะครับก็อาจจะน้อยไปนิดนึง เดี๋ยววันที่สี่เราไปเจอกันในกรุงเทพนะครับขอให้หน้ากากขาวทุกคนสู้ๆเพื่อในหลวงเพื่อบ้านเมืองของเรานะครับขอบคุณมากครับ
การเรื่องราวของ รักชาติภาคปฏิบัติครั้งนี้ค่ะเลยก็ต้องออกมา ร่วมด้วยช่วยกันถึงแม้ว่าคนจะน้อย หรือคนจะไม่มาหรือคนจะมายังไงแต่ก็จะขอมาก่อนเพื่อ มาทำบุญให้กับประเทศชาติ โอกาสที่เราจะทำบุญนั้นน่ะ มันน้อยนะคะครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสได้ทำบุญให้ประเทศชาติครั้งใหญ่เลยเป็นโอกาสที่เรามาจะแสดงจุดยืนของเรานะคะในนามของหน้ากากขาวนะคะไม่ต้องแสดงตัวตนที่แท้จริง นะคะเราก็ใส่หน้ากากมาแล้วก็มาร่วมกันมายืนแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะต่อประเทศชาติของเรา ต่อระบอบที่ไม่เป็นธรรมต่อสังคมนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหน้ากากขาวทุกคนนะคะที่อยู่ใน Facebook นะคะที่ยังไม่ได้ออกมาแสดงตัวตนนะคะก็ขอให้ออกมานะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะโอกาสนี้เป็นโอกาส เป็นโอกาสแล้วนะคะที่จะได้ออกมาช่วยเหลือกันนะคะตรงนี้ มาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญค่ะ
ครับ เหตุที่ ผมมาวันนี้นะครับเพราะว่า ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของรัฐบาลในหลายๆเรื่องนะฮะโดยเฉพาะเรื่องการรับจำนำข้าวเงี้ยนะฮะประเทศไทยเราเสียหายเป็น แสนแสนล้านนะฮะมันเป็นไปได้ยังไงฮะ ผมเกิดมานี่ผมไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนนะฮะที่ทำความเสียหายมากมายเท่ากับรัฐบาลชุดนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ผมจึง เอ่อมาร่วมกับ หน้ากากขาวเนี่ยนะครับเพราะว่า เอ่อไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะฮะโดยเฉพาะตอนนี้ก็กำลังจะมีแก้ไขไอ้ อะไรรัฐธรรมนูญหรือเอ้ไม่ใช่ ออกพรบ นิรโทษกรรมนะฮะของช่วยเหลือ พี่ชายของนายกเนี่ยนะครับผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับก็เลยมาร่วม กับขบวน ของ หน้ากากขาวในครั้งนี้ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่ผม มีความเจ็บแค้นเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มากล่าวไปในทางที่เสียหายนะฮะให้ร้ายสถาบันนะฮะโดยเฉพาะทางสถานีวิทยุชุมชน บางสถานีนะฮะโดยเฉพาะ ที่ผมเคยได้ยินนะฮะ สถานีวิทยุชุมชน ปทุมธานีนำโดยนายโกติเนี่ยนะฮะเป็นสถานีวิทยุชุมชนที่ พูดง่ายๆว่า เลวจริงๆนะฮะ กล่าวร้ายให้ร้ายกับสถาบันซึ่งผมได้ฟังผ่านไปได้ได้ยินได้ฟังได้ ทางวิทยุ คลื่นของปทุมธานีกับ สมุทรปราการนะฮะทั้งสองสถานีได้ลิงก์สัญญาณร่วมกันแล้วก็มีการกล่าวโจมตีสถาบันในรูปแบบต่างๆซึ่งไม่สามารถที่จะนำมาเผยแพร่ได้นะฮะซึ่งผมก็สงสัยใน การกระทำของรัฐบาลเป็นอย่างยิ่งว่าทำไมไม่ ให้ผู้ที่มีหน้าที่นะฮะจัดการกับเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดนะฮะโดยเฉพาะ ทาง YouTube หรืออะไรต่างๆเนี่ยฮะ การหมิ่นสถาบันมีเยอะแยะที่เราสามารถที่จะเข้าไปดูได้ทำไมไม่ รัฐบาลนะฮะโดยเฉพาะกระทรวง ไอ ซี ที เนี่ยทำไมไม่ดูแลในเรื่องนี้นะ นี่ฮะเป็นเรื่องที่ผมรับไม่ได้จริงๆฮะกับรัฐบาลชุดนี้ครับก็เลย พยายามที่จะ มาร่วมกับขบวนการของ หน้ากากขาวในครั้งนี้ครับผมครับเป็นเรื่องที่ผม เจ็บปวดอย่างยิ่งครับ
แล้วก็จะมารวมพลังกัน ช่วยเหลือประเทศชาติเราค่ะ เราไม่ชอบรัฐบาลนี้เลยค่ะ เพราะว่ามองดูแล้วเอาแต่พวกเขาอะค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ ก็ก็แล้วก็ไม่ชอบนายกผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ เพราะมันมองดูแล้วไม่รับผิดชอบอะไรเลยค่ะ
มันเป็นหนทางเดียวครับที่เราเราประชาชนจะแสดงออกได้ครับ คงคงทำได้เต็มที่เท่านี้ครับ
เราดูแลความสงบเรียบร้อยเหมือนเดิมครับยังไงเรารักทุกคนครับคนไทยเหมือนกันครับ
เหตุการณ์ความสงบเรียบร้อยเป็นไงบ้างฮะเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีนะครับผมมันก็ไม่มีเหตุอะไรนี่ก็ไม่มีการปะทะไม่มีอะไรกันเกิดขึ้นครับผม
รู้สึกกับกับความรู้สึกของหน้ากากขาวนี่เป็นไงบ้าง
ก็ไม่มีครับ
เขาชุมนุมอย่างสงบสันติ
ครับ ก็ดีครับ ก็เรียบร้อยดีครับ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครครับ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ